ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีช่าง มืออาชีพ แบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญงาน มามากกว่า 15 ปี อันนี้ได้เป็น ถือว่าเป็นช่างพิเศษครับ ช่างเทคนิคพิเศษได้มาแบ่งปัน การเป่าฟิล์ม รถเบนซ์ 211 หรือว่า 210 ตอนนี้เป็นเบนซ์ตากลมนะครับ ตอนนี้จะ บานหลังจะยากนิดนึงเพราะว่าด้านในเราต้องตัดให้มันพอดีเพราะว่าถ้าเราเผื่อเยอะมันจะไปยันที่ขอบยางด้านล่างและด้านข้าง ทำให้เราติดฟิล์มได้ ยากยิ่งขึ้น อันนี้การเป่าก็ ค่อนข้างที่จะเรียบอันนี้ใช้ ถุงมือในการ ลูบในการเป่าฟิล์มนะครับ อันนี้ได้มา ช่วยแล้วก็มาแบ่งปัน การเป่าฟิล์มให้ผมด้วย แล้วก็จะมีช่างอีก ท่านหนึ่งครับอยู่ฝั่งทางนู้น เป็นเพื่อนซีผมเลย ทำงานมาก็ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องระยะเวลางานครับ เอาแค่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็พอ วันนี้ก็คือเป็น พันธมิตรกันนะครับ เกี่ยวกับงานก็ได้มีการคอนแทคกันอยู่เป็นประจำแล้วก็ได้มีการ แบ่งปัน ความรู้เล็กๆน้อยๆให้ ช่าง แบ่งให้เราด้วยแบ่งให้เพื่อนๆด้วยครับมีการ แบบว่าแชร์ประสบการณ์นะครับ เพราะว่าการติดตั้งฟิล์มของแต่ละท่านนะ ไม่เหมือนกันหรอกครับ แต่เป้าหมายก็คือว่า เราเน้นให้งานออกมาดีแล้วมีคุณภาพ สุดท้ายก็เป็นที่ยอมรับสำหรับลูกค้า อันนี้ผมก็ได้มาทำคลิปวิดีโอ ถ่ายทอดให้เพื่อนๆและน้องๆได้ชมกันเอาไป ปรับเปลี่ยนประยุกต์ เป็นของตัวเองได้ครับไม่มีการกักอะไรทั้งนั้นครับ อันนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับก็แต่บางครั้งก็อาจจะมีการ ตัดต่อให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่ เราได้ ดูได้ชมเพราะว่าบางครั้งเวลาบางครั้งมันไม่ได้ ทำอะไรเลยแต่ว่าช่วงเวลามันก็ ผ่านไปเราต้องตัดส่วนที่มัน ไม่มีสาระออกไปนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิก ที่ยังไม่มีวางขายตามท้องตลาดครับ ก็ซื้อได้ก็อยู่ข้างๆตลาดซื้อได้อยู่ ใช่ไหม ท้องตลาดไม่มีขายใช่ไหมฟิล์มตัวนี้ ฝั่งหนึ่งก็เป็นเพื่อนผมนะช่างเตี้ยเขาเรียกอาจารย์เตี้ย ที่ทุกคนรู้จักกันดี ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกนิดหน่อย มีงานอีกไหมเนี่ย
มีสี่คัน
ใบงานไปเอายัง
ยังเลยยังตอนบ่ายนู่น
ที่บางแค
ใช่ พอดีแหละเราเสร็จอันนี้เราไปติดที่108เราไปติดที่108ก่อนแล้วเรา
เนี่ยผมมีงานอยู่ที่ร้านเนี่ย
พี่มีงานไหมที่ร้านอ่ะ
งานลูกค้าจะเข้ามาติดมินิ
มีคนไหมมีคนอยู่ไหมอ่ะ
ก็ มีคนไม่มีคนอ่ะมีแต่ว่าฟิล์มอ่ะผมต้องดูก่อน ต้องวิ่งไปเอาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูกัน
บอกคุณน้อยยังเรื่องพิว
คุยเขาโทรมาตามแล้ว
แต่ปอกง่ายมากพี่ นะ
เป่าง่ายแล้วก็ไม่ร่อน
ลงดีด้วยนะพูดถึงนั้นดูดิ
ครับ
ไม่มีในตัวหนอนนะ